สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pakwalanit's me นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว คือจะบอกว่าอากาศ ไม่เป็นใจ <laughs> คือตอนแรกอะดีมอะเช็คใช่ไหมคะทุกคน ใครมาเมลเบิร์นนะ ใครคิดที่จะมาอยู่เมลเบิร์นนะ มันจะมีนิสัยหนึ่งที่เราจะเป็นเหมือนกันแบบทุกคนก็คือต้องตื่นมาเราก็เช็ค สภาพอากาศ ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะขึ้นใช่ปะว่ามีพระอาทิตย์อะแบบมีแดดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตอนนี้จะมีแดดมีแดดนะ และคือเมื่อคืนน่ะก่อนนอนดิมก็เช็คไปรอบนึงด้วยนะพอจะได้รู้ว่าเอ้ยกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ ต้องเตรียมตัวยังไง สรุปโอเคมีแดด เต็มที่เลยค่ะ วันนี้ก็คือลุกมาวิ่งโอ้ยลุกมาวิ่งแบบฝนจะตกอะทุกคน แต่ก็แบบเอ้ยไม่ได้ ฉันต้องวิ่งอะก็กะว่าโอเค วันนี้เราจะถ่ายคลิปใช่ไหมคะ แดดมันจะต้องแบบ เอ้ยดูโอเคแน่ๆเลย สรุปไม่มีแดด แล้วตอนนี้ก็คือไม่มีแดดคือถ้าเห็นก็คือมันจะแบบไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไรแต่ฉันไม่มีเวลาแล้วเพราะว่าเราต้องขยันอัพคลิปนะคะ ทุกๆอาทิตย์เนาะนี่ก็แบบไม่ได้ฉันต้องทำการบ้านก็เลยมาอัดให้ทุกคน เรื่องวันนี้ที่ดีอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็คือเป็นเรื่องต่อจากที่เหมือนเราอะมาถึงที่นี่เราต้องเตรียมตัวยังไงใช่ไหมนอกจากหาที่พักแล้วใช่ไหมคะ ก่อนหางานเราก็ต้องแบบมีเลข TFN ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยก่อนเราจะออกไปหางานได้เนี่ยเราก็ต้องมี เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเขาเรียก Myki Pass ใช่ไหมตอนแรกอะดิมก็อ่านชื่อเขาไม่ค่อยถูกหรอกว่า หมายถึงว่าเราก็อ่านผ่านๆใช่ไหมแล้วดิมก็หาข้อมูลก่อนมาดิมก็รู้สึกงงมากเลยอะยิ่งไปอ่านในเว็บเขาก็โอ้โหยิ่งงงไปอีกอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยดิมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือคอนเทนต์ทองของเราที่เราจะต้องมา feed ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้เตรียมตัวง่ายแล้วเราจะได้เลือกได้ว่าเราต้องซื้อยังไง อันนี้ดิมขออธิบายคุณสมบัติของน้องก่อนนะคะ น้อง Myki เนี่ยคือมันจะเป็นบัตรเดียวที่เราสามารถขึ้น tram ได้นะคะขึ้นรถไฟได้นะขึ้นบัตรได้ อันเนี้ยดีมาชอบมาก แล้วก็เวลาเราซื้อใช่ไหมคะ ขออนุญาตปิดนะ ตัวเลขโค้ดตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีแบบเฉพาะเจาะจง คือแต่ละคนอาจจะได้บัตรไม่เหมือนกันนะโอเค ทีนี้บัตรเนี้ยทุกคนต้องพกตลอดนะคะ หรือไม่งั้นเนี่ยมันจะมีแอปในโทรศัพท์อยู่ แต่ว่าแอปในโทรศัพท์อะดิมไม่เคยใช้ เพราะว่าบางทีอะแบตหมดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยดิมก็เลยแบบพกการ์ดมาชัวร์กว่า มาค่ะวิธีซื้อบัตรหลักๆนะ อันนี้ดีมอะขอแบบจำแนกของผู้ใช้งานก่อน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะคะพักอาศัยอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ ในเมืองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่ามีโซน free tram โซน free tram อะค่ะมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมประมาณเนี้ย เหมือนแบบถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกเชียงใหม่เชียงใหม่บ้านเราเนาะมันก็จะมีแบบโซนเมืองอะค่ะอะไรประมาณนั้นเป็นโซนสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยคล้ายๆกัน คือตอนแรกดิมมาดิมอ่าน map ดิมก็ไม่เข้าใจเลยเฮ้ยฉันจะไปฟินเดอร์อะฉันต้องไปซ้ายหรือขวาวะคือแบบไม่รู้เลยเพราะว่าถนนอะ tram มันจะวิ่งสวนกันเงี้ยทุกคน ถ้าคุณไปซ้ายถ้าไปถูกก็จะไปถึง แต่ถ้าไปขวามันก็จะไปอีกเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบโอ๊ยทำไงดี แล้วบัตรก็ไม่มีด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโซนนั้นโซน free tram หรือเปล่าเนี่ยแหละดิมจะมาเล่าให้ฟัง โอเค หลังจากที่ทุกคนนะคะ เข้าพักที่โรงแรมในเมืองเนาะ คือมาจากสนามบินแล้วมาพักโรงแรมในเมือง แล้วเราอยากรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นโซน free tram หรือเปล่า ตรงป้ายอะค่ะ ตอนเราที่เราขึ้นไปอะที่สถานีย่อยๆเนาะ มันจะมีป้ายบอกว่าเนี่ย this station นะคะเป็นแบบว่า free tram zone นะ หรือว่าเนี่ย this station เนี้ยเป็นแบบสิ้นสุดการแบบเป็น free tram zone แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องซื้อบัตร จริงๆ มันจะมีตู้ให้ปกติอะค่ะ มันจะมีตู้เล็กๆ ตามสถานีย่อยๆ เราก็แค่แบบประมาณว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นแบงก์ก็ได้เหมือนกัน ถ้าสมมติคนเปิดแบงก์แล้วแล้วอยากซื้ออะไรเงี้ย ก็คือจ่ายได้เหมือนกัน หรือดีมอะเคยใช้ตัวแบบ Travel Card จากไทยอะค่ะ มาจ่ายได้เหมือนกันเพื่อให้ได้บัตรนี้มา ทีเนี้ยเจ้าบัตรเนี้ยค่ะเขาก็จะมี rate เนาะ rate ที่แบบคุณซื้อแค่โซน1หรือโซน1บวก2มันต่างกันยังไง มันต่างกันนะคะทุกคนแบบว่า คือมันต่างกันในแง่ที่การที่เราเดินทางดีกว่า สมมุติว่าเพื่อนๆอะพักอาศัยอยู่ในเมืองก็จริง แต่ถ้าทำงานนอกเมือง ก็ต้องซื้อนะถูกไหมก็ถ้าทำงานนอกเมืองก็ต้องซื้ออยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแล้วว่าเราอะเลือกทำงานในเมืองหรือนอกเมือง แล้วก็1เลยพักที่ไหนก่อน2ได้งานเนี่ยเราได้งานในเมืองหรือนอกเมืองใช่ไหมคะ ถ้าได้งานนอกเมืองเนี่ยเราก็ต้องซื้อเป็นโซน1บวก2อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะควบโซน1บวก2หรือ คนที่ไม่ได้ทำงานไกลมากไปถึงนอกเมือง คือมันสิ้นสุด free tram zone ก็จริงแต่มันก็นอกเมืองไม่ได้ไกลมาก ก็จะเป็นแค่โซน1พออย่างเงี้ยค่ะที่พอจะเห็นภาพเนาะโอเคเดี๋ยวดีมอะยกตัวอย่างเคสของดีมนะคะ ก็คือดีมอะซื้อบัตรเนี้ยเป็นโซน1บวกโซน2เพราะว่าบ้านดีมอะค่ะ คือเราเรียกว่าอะไรอะเราก็อยู่ไกลมาเหมือนกัน คือดีมอะอาศัยอยู่นอกเมืองห่างจากเมืองประมาณ1ชั่วโมงใช่ไหมคะดีมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวบางทีอะเราก็จะไปเที่ยวด้วยไง บางทีเราอยากไปนู่นไปนี่ไป beach ไปเซนต์คิลดาไปไบรตันไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า safe zone อะ <laughs> ดีมก็เอาเป็น1บวก2ไปดีกว่า เพราะว่าเราอะชอบออกไปเที่ยวเล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบัตรของดีมอะที่ซื้อก็จะเป็นโซน1บวกโซน2ทีนี้เรื่องระยะเวลา ซื้อยังไง 5 วัน 6 วัน 7 วัน โอเค เรื่องระยะเวลาในการซื้อ Myki นะคะ ของดีมนะ ดีมซื้อเป็นรอบละ 1 รอบบินก็คือ 30 วันค่ะ ปกติเนี่ยเราสามารถซื้อได้แบบ 2 วันก็ได้ 3 วันก็ได้ 5 วันก็ได้ 7 วันก็ได้ 365 วันก็ได้ เวลาเราไปอะค่ะ เขาจะมีแบบเทียบตารางว่าถ้าคุณซื้อเนี่ยประมาณ คือเหมือนซื้อเยอะยิ่งลดอะประมาณนั้นนะคะ สมมติว่าบัตรเนี้ยดีมซื้อ 365 วัน ดีมก็จ่ายไปเลย 365 วัน คือเราต้องจ่ายไปเลยนะ 365 วัน เขาก็จะมี rate แบบว่าราคาให้ เขาก็จะคำนวณให้ อย่างสมมติว่า เอ้ย ถ้าคุณซื้อ 30 วัน คุณจะได้ rate นี้เนี่ย ราคามันก็จะถูกกว่า อย่างดีมอะดีมจะซื้อรอบละ 30 วัน เพราะฉะนั้นดีมก็ใช้บัตรเครดิตซื้ออะค่ะ ก็ซื้อ แล้วก็ดีมอะจะไปเติมที่สถานีใหญ่ที่ Flinders Station เพราะว่า เวลาถ้ามีบัตรมีปัญหาอะไรอะมันก็จะง่ายกว่า เพราะช่วงแรกที่ดีมมาเลยนะ คือ เอ๊ะทำไมฉันเติมไปแล้วเงินมันไม่เข้า คือแบบ เฮ้ยมันเป็นเพราะอะไร คือแบบ คือมีเงินอยู่ในนี้อะแต่เวลามันติดมันติดไม่ได้ มัน error พอมันติดไม่ได้ คนที่ตรวจบัตรขึ้นมาค่ะ แล้วมาเช็คบัตรเราอะเขาก็จะแบบ เอ๊ะทำไมอะก็โดนปรับอีกนะทุกคนอย่างนั้นน่ะดิมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยไปคุยกับเขาสรุปเขาบอกว่ามันจะมีรอบล่าสุดที่คุณ touch เปิดแต่คุณไม่ touch ปิด คือหมายถึงว่าเราออกนอกเมืองแล้วเราไม่ touch ปิดอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าว แสดงว่าอ๋อมันทำให้บัตรเรา error คือมันก็จะมีเงินอยู่ในนี้แหละ แต่เขาก็จะเหมือนว่ามันจะมีเขาเรียกค่าปรับอะค่ะ ตอนนั้นดิมโดนประมาณ4ดอลเขาก็จะต้องจ่ายไอ้4ดอลนี้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มาเริ่มของเดือนใหม่ เพราะฉะนั้นสมมติว่ารอบแรกดิมหมดวันที่1แล้วดิมซื้อเพิ่ม30วัน บัตรของดิมอะมันก็จะไปหมดวันที่1อีกเดือนถัดไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมทุกเดือนนะคะ โอเค อันนี้เพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจเนาะแบบเรื่องราวของน้อง Myki Card คือสมมุติว่าใครทำหายนะคะ อันนี้ดิมจะบอกเลยถ้าคนซื้อ 365 วันแล้วทำหายอะ มันเป็นเรื่องที่แบบปวดใจมากเลยนะ เพราะว่าเราอะจะเอาคืนไม่ได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกบัตรอันเนี้ยเลขเนี้ยเราเติมเลขหลังบัตรอะไรไปอะค่ะเขาเงินก็จะอยู่ในบัตรอันนั้นนะทุกคน คนอื่นก็สามารถเก็บไปใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังอย่าทำหายหรือบางคนอาจจะซื้อแบบ 28 วันอย่างนี้ก็ได้ หรือบางทีก็แบบ 30 วันถ้าบางคนแบบว่าไม่ได้ใช้มากอะค่ะ ก็ซื้อเป็นแบบ 7 วันแล้วค่อยๆค่อยๆเติมก็ได้ แต่ดิมว่าของดิมอะถ้าดิมเติม 30 วันใช่ไหมมันจะอยู่ที่ประมาณ 165 ดอลนะคะต่อเดือน เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถทำบัญชีได้แล้วว่าใน 1 เดือนเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าพวกเนี้ยเดือนละกี่บาทกี่บาทเนาะเราจะได้มาคำนวณได้ว่าเราหาเงินได้เท่านี้ เราจ่ายค่ารถไปเท่านี้ เราจ่ายค่ากินไปเท่านี้ เราทำบัญชียังไงสำหรับดิมดิมว่า 30 วันอะมันทำบัญชีค่อนข้างง่ายดิมก็เลยเลือกซื้อ 30 วันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะดิมฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ สมมุติว่ามีคำถามอะไรก็ตามแต่นะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องที่ดิม feed ไปหรือว่าเรื่องไหนที่แบบเอ๊ะอยากรู้จังแบบนี้ต้องยังไงดีนะคะ ก็สามารถที่จะเม้นไว้ได้เลย การที่เพื่อนๆเม้นให้ดิมเห็นอะทำให้ดิมรู้ว่าดิมอะควรทำคลิปออกมาแบบไหนให้ตรงกับ คนดูมากที่สุดอันนี้ดิมต้องขอบคุณจริงๆค่ะ และดิมรู้สึกว่าดิมอะอยากแชร์ในเรื่องต่างๆ ที่ดิมมาอยู่ที่เนี่ยให้กับเพื่อนๆ เพราะดิมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่มาอยู่เนี่ยก็จะเจอ story ไม่เหมือนกัน เจอปัญหาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าดิมสามารถ feed ในเรื่องไหนที่มันไม่ค่อยมีข้อมูลหรือแบบว่าเป็นปัญหาใหม่ที่เราเจอแล้วเราแบบสามารถบอกคนอื่นได้เขาจะได้เตรียมตัวได้ดิมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบดีมากๆ เพราะว่าดิมเองอะดิมมานั่งอ่านคอมเมนต์แบบบางคนไม่ได้มีคำถามนะทุกคนแต่แบบพิมพ์ประมาณว่าเออแบบขอบคุณมากๆที่มาทำให้ดูอะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่า เออมันรู้สึกดีอะคือ ดีมเปิดช่องมานานมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเป็นปีแรกที่ดีมมาตั้งใจทำช่องอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย คนที่เขาทำอะเขาต้องรู้สึกฟินแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอะไม่เหงาด้วย แล้วเราก็มีอะไรทำ และเราก็มีกำลังใจที่จะแบบใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แบบที่แบบมีเพื่อนไม่เยอะอะเนาะทุกคนน่าจะเข้าใจนะ คนที่อยู่ที่นี่ก็จะเหงาๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ดิมก็จะขยันฟีดแบบนี้ สัญญาจะทำให้ทุกอาทิตย์เลย แล้วก็จะตัดลิงก์ด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ย2:30แหละ ดิมมีนัดประชุมที่ไทย เดี๋ยวจบจากคลิปนี้ดิมประชุมต่อ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งตัดคลิปต่อนะคะ โอเค ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะคะ Have a good day ค่ะ